คุณคิดว่ามีพฤติกรรมอะไรบ้างครับในความสัมพันธ์ที่คุณคิดว่าโคตรจะรับไม่ได้เลยถ้าหากว่าเจอแบบนี้คือเลิกแน่ๆต่อให้รักแค่ไหนต่อให้คบมานานแค่ไหนผูกพันแค่ไหนก็คิดว่ารับไม่ได้แน่ๆคุณคิดว่ามันมีอะไรบ้างลองนึกในใจขึ้นมาหน่อยครับจริงๆแล้วมันมีนะครับพฤติกรรมที่มันถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงในความสัมพันธ์แล้วกันที่มันทำให้แบบว่าความสัมพันธ์คือมีแผลในความสัมพันธ์ได้อารมณ์ประมาณว่าเป็นแก้วที่แตกแล้วไม่มีวันกลับมาสวยเหมือนเดิมได้อีกอ่ะมันมีอยู่แต่ถามว่าหลายๆคนที่เจอพฤติกรรมนี้แล้วแล้วยังคบกันอยู่อ่ะมีไหมมันก็มีนะแล้วก็มีเยอะซะด้วยลองมาดูซิว่าคุณถือว่าเป็นหนึ่งในคนนั้นหรือเปล่าที่เจอพฤติกรรมเหล่านี้แล้วคุณยังทนฝืนคบต่อไปได้แต่ผมบอกเลยนะว่ามันไม่ work เดี๋ยวมาดูไปทีละข้อครับมาเริ่มกันเลยครับข้อที่หนึ่งครับก็คือการทำร้ายจิตใจครับบางคนมองว่าเฮ้ยทำร้ายจิตใจกันบ้างก็เป็นปกติตอนทะเลาะกันในความสัมพันธ์ก็ใช่ครับมันต้องมีกันบ้างกระทบกระทั่งจิตใจกันแต่มันจะมีหนักกับเบาไงบางคนคือทะเลาะกันทีก็มีนานๆมาทีนึงแต่คุณลองคิดดูว่าไอ้แค่นานๆทีนึงอ่ะบางคนผ่านไปหลายปียังคงลืมคำพูดนั้นไม่ได้แต่สำหรับบางคนที่เจอเป็นประจำคุณคิดว่ามันจะหนักขนาดไหนคุณเชื่อไหมว่าการทำร้ายจิตใจเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนคนคนหนึ่งไปได้นะจากคนที่มั่นใจตัวเองภูมิใจตัวเองกลายเป็นคนที่หมดทุกอย่างจากการที่ถูกทำร้ายจิตใจเป็นเวลานานตอนนี้มีกระแสหนึ่งที่ดังมากๆที่คนชอบพูดถึงกันคือ gaslighting มันเป็นเหมือนการทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกแย่รู้สึกผิดรู้สึกโทษตัวเองในทางอ้อมๆบางทีอาจจะไม่ใช้คำพูดแรงๆตรงๆแต่มันเป็นคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเออฉันผิดว่ะทั้งที่ฉันไม่ใช่คนผิดเลยกลายว่าคุณก็โทษตัวเองแล้วก็ปล่อยให้เขาทำพฤติกรรมแย่ๆเหล่านั้นต่อไปซึ่งถ้าหากคุณเจอแบบนี้บ่อยๆคุณต้องรู้ตัวว่าความสัมพันธ์อันเนี้ยมันไม่ work ละอย่าเผลอไปหลงกลตามน้ำแล้วก็ปล่อยให้เขาทำร้ายความรู้สึกของคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนาะต่อมาข้อที่สองครับก็คือการทำร้ายร่างกายครับไม่ว่าจะกับความสัมพันธ์ไหนก็แล้วแต่หรือไม่ว่าจะกับใครก็แล้วแต่รู้จักหรือไม่รู้จักการทำร้ายร่างกายถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรและประเด็นคือการทำร้ายร่างกายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถ้าหากว่าทำแล้วครั้งหนึ่งมันจะมีอีกครั้งที่สองและส่วนมากมันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำร้ายร่างกายเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่รับไม่ได้เลยในความสัมพันธ์สำหรับบางคนอาจจะยิ่งกว่าการนอกใจซะด้วยซ้ำต่อมาข้อสามครับคือการควบคุมบงการครับผมเชื่อว่าคนที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้จะรู้ดีว่ามันเป็นเรื่องที่รับไม่ได้จริงๆเพราะการใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยมันเหมือนจะไม่มีอีกต่อไปทุกอย่างที่ฉันทำจะถูกควบคุมว่าดีหรือไม่ดียังไงเพราะการตัดสินใจของเขามันมีอำนาจมากกว่าเพราะฉะนั้นชีวิตของฉันเนี่ยมันเหมือนไปอยู่ในคุกก็คือคุกทางใจแล้วกันที่แบบว่าฉันจะทำอะไรเพื่อตัวฉันเองไม่ได้เลยไอ้สิ่งเหล่านี้ครับมันไม่ใช่แค่การบงการบีบบังคับเพียงอย่างเดียวแต่บางทีมันเป็นการทำลายความมั่นใจของตัวเองไปด้วยบางทีถูกคำพูดที่บอกว่าเฮ้ยถ้าเธอไม่มีฉันนะเธออยู่ไม่รอดหรอกเธอทำอะไรเธอก็ไม่สบายเหมือนอยู่กับฉันหรอกสิ่งพวกนี้ครับมันฟังดูเหมือนเป็นห่วงนะแต่เนี่ยมันคือการบงการให้เธอเนี่ยต้องอยู่กับฉันแบบเนี้ยไปเรื่อยๆจนคุณเชื่อว่าคุณคงไปไม่รอดจริงๆและคุณต้องกลับไปหาเขาเท่านั้นหลายคนครับอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มาเป็นสิบสิบปีจนลืมไปแล้วว่าชีวิตของตัวเองเคยเป็นคนมั่นใจยังไงและกลายเป็นว่าก็มองว่าชีวิตฉันก็คงอยู่ได้แค่ประมาณนี้แหละแล้วก็เชื่อแบบนั้นไปซะสนิทใจเลยการท ถ้าหากว่าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้อันนี้ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่รับไม่ได้ควรเลิกต่อมาข้อที่สี่ครับคือการละเลยอย่างต่อเนื่องครับการละเลยเป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้บ้างในความสัมพันธ์ในบางครั้งบางคราวแต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างต่อเนื่องอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่รับไม่ได้การมีแฟนเรามีเพื่อที่จะมา support กันและกันมีความสุขด้วยกันมีความรักให้กันเราไม่ได้มีแฟนเพื่อที่จะอยู่ตัวคนเดียวทำอะไรเพียงลำพังแบบนั้นสู้ไม่มีซะดีกว่าถ้าหากว่าใครที่กำลังเจอความสัมพันธ์ที่ละเลยอย่างต่อเนื่องจนเรารู้สึกเหงาทั้งที่มีแฟนผมบอกเลยนะว่าทรมานยิ่งกว่าเหงาเพียงลำพังถ้าหากว่าใครกำลังเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ในความสัมพันธ์ต่อมาข้อห้าครับคือการนอกใจครับหลายคนอาจจะรอข้อนี้อยู่การนอกใจถือว่าเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ในความสัมพันธ์เพราะมันบ่งบอกหลายๆสิ่งหลายอย่างข้อหนึ่งคือมันบ่งบอกว่าการที่เธอนอกใจฉันไปมันคงเป็นเพราะเธอคงไม่แคร์ฉันแล้วใช่ไหมเธอคงไม่ได้รักฉันเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมตัวตนที่แท้จริงของเธอคงออกมาแล้วใช่ไหมอะไรหลายอย่างครับที่มันบ่งบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันเหมือนจะไปไม่รอดเพราะว่าถ้าคนเรามันดีอยู่ทำไมถึงต้องไปหาสิ่งอื่นๆข้างนอกมันอาจจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างแต่ว่าการนอกใจถือว่าเป็นสิ่งที่มันบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างว่าคุณอาจจะมีปัญหาในความสัมพันธ์และคุณไม่สามารถหารูรั่วตรงนั้นเจอและทำให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องออกไปหาทางออกในแบบที่มันไม่ควรจะเป็นถ้าหากว่าใครที่เจอแบบนี้ควรเลิกครับแต่ผมเชื่อครับว่าหลายๆคนที่เจอเหตุการณ์ทั้งหมดห้าข้อนี้ที่ผมพูดมาแต่ก็ยังคงอยู่ในความสัมพันธ์ตรงนั้นอยู่เพราะรักเขาเลิกไม่ได้ยังอยากมีเขาในชีวิตอันนี้คือคุณรักเขามากกว่าที่คุณรักตัวเองจนคุณสามารถทนในสิ่งที่มันแบบแย่ๆห้าข้อนี้ที่เขาทำกับคุณได้อันนี้คุณต้องกลับมาพิจารณาตัวเองใหม่แล้วว่าเฮ้ยตัวคุณตอนนี้กับตัวคุณในอดีตก่อนเจอเขาอะแบบไหนที่คุณรู้สึกรักตัวเองมากกว่ากันเห็นคุณค่าตัวเองมากกว่ากันคุณลองถามตัวเองตรงนี้ให้ดีแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าเมื่อก่อนฉันรู้สึกดีกับตัวเองมากกว่านี้แต่วันนี้ไม่ใช่และฉันไม่สามารถหาทางออกได้ตอนนี้ผมมีคอร์สที่ชื่อว่า Make Him Crazy ครับคอร์สนี้จะทำให้เขาเนี่ยกลับมาวิ่งไล่ตามคุณได้ด้วยการเป็นตัวตนใหม่ของคุณในแบบที่เหมือนตอนแรกๆที่เขาตามจีบคุณแต่ตอนนี้ตัวตนนั้นมันแค่หายไปแต่ผมบอกเลยว่าการที่เขามาวิ่งไล่ตามคุณเนี่ยมันเป็นเหมือนของแถมสิ่งที่คุณจะได้จริงๆจากคอร์สนี้คือคุณจะเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นรู้ว่าอะไรที่คู่ควรกับตัวเองรู้ว่าการรักตัวเองเนี่ยมันเป็นยังไงอีกครั้งหนึ่งถ้าว่าใครสนใจนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่คุณสามารถแอดไลน์ที่ไลน์แอด chong charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับ ผม chong charis ครับ